สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำโบริบบิ้นห่อของขวัญนะคะ วันนี้จะใช้ริบบิ้นสองสี ความยาวสีละ สองร้อยเซนติเมตรนะคะ แล้วก็กระดาษลูกฟูกนะคะ ความยาวที่ สิบเซนติเมตร แล้วก็ริบบิ้นความยาวที่ ยี่สิบเซนติเมตร ไว้ทำเป็นเชือกมัดดอกไม้นะคะ แล้วเราก็นำริบบิ้นมาพันกับกระดาษแบบนี้นะคะ พอเราพันสีแรกเสร็จแล้วเราก็นำออกจากกระดาษนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดทั้งสองข้างออกนะคะ เว้นตรงกลางไว้ แล้วเราก็ตัดด้านข้างออกนะคะ แล้วเราก็นำเชือกที่เราเตรียมไว้มามัดนะคะ พอเราทำสีนั้นเสร็จแล้วเราก็มาทำสีนี้นะคะ ในลักษณะเดียวกันเลย พอเราตัดริบบิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำมามัดรวมกันกับอันแรกที่เราเตรียมไว้นะคะ พอมัดเสร็จแล้วเราก็ทำการดึงนะคะ ตัวที่อยู่ด้านบนเราก็จะดึงขึ้นบนแล้วก็บิด ตัวที่อยู่ด้านในเราก็จะดึงลงล่างแล้วก็บิดนะคะ เราจะดึงสลับกันนะคะ ดึงขึ้นบนแล้วก็ดึงลงล่างสลับกัน
Coming like a Hellcat.
เสร็จแล้วนะคะ โบริบบิ้นห่อของขวัญ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ